มเด้อนี่ กินกับตำบักหุ่ง
แปลงผัก อันนี้ก็แม่นผักเกี้ยนขม ผักเกี้ยนขม แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่นะคะ อันนี้ต้มใส่ปลาก็แซ่บนะ ผักเกี้ยนขม
ได้ผักสดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาตำบักหุ่งเผ็ดๆ ไฟแรงจัด ไฟแรงเกิน ตำทัพพีด่วนเฮา แช่ใส่ปูดองจ้า ปูดองหน้าบ้านเฮาอีกต่างหากจ้า ตำทะเล โอ้ย หอมปลาแดกให้พี่น้องเอ้ย หอมปลาแดก อย่างคักเลยว่ะ ตำบักหุ่ง สุดยอดมาก ไม่เดี๋ยว แค่นั้นเนี่ย เป็นได้ละแม่ เป็นได้ละบัด จางอยู่ เอาน้ำปลามาใส่จักหน่อย สุดยอดเลยนะแม่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ร้อนๆจากเตาเลยจ้ะแม่ ค่ะ มาค่ะ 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 สดจากสวนเขาเลย ครุย ตำบักหุ่ง ปลากระตก โอ้ย ร้อน ฮ้อนฮ้อน ลืมเอาน้ำปลามา ตำบักหุ่ง ใส่เนื้อ ตำบักหุ่งจังสิ ป่นใส่ ข้าวปุ้นใส่ ป๊าบ มันแซ่บ มันแซ่บเนื้อปลาแห้ง พี่น้อง โอ้ย แมงวันนี่ก็ขัดความสุขอีหลี ขัดความสุขมหาศาลเลยแมงวัน หวานเนื้อปลา หวานแห้ง หวานเกินคำบรรยาย เนื้อปลาสดๆ เฮ็ดหยังกินกะแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย อีหลี ปลานี่เป็นสิ่งที่ลิน เป็นอาหารที่ลินแบบโปรดปรานที่สุดเลยคือปลา กินได้ทุกมื้อ ทุกมื้อก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบกินปลามาก หมาก็ใกล้สิเอาอัน คางมาจกพาข้าวแล้วล่ะ เบิ่งลักษณะแล้ว รุ่นนี้บ่ต้องใส่น้ำจิ้มยากเลย รุ่นนี้ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลย สะออนผักจากสวนเฮา ลินเผาหน่อยโพดปลาตัวเดียวบ่อิ่ม เนื้อนุ่มๆ ผักกาดหิน ขึ้นดังตึงไปนึง วาซาบิ วันวาซาบิเอาโลด ขึ้นดังตึงไป น้ำตาแตก แซ่บครับพี่น้อง บ่มีหม่องสิเด็ดถิ่ม โอ้ย เสียใจเด้ ย่างปลา ย่างหน่อยโพด แต่ว่าปลาในกระชังก็มี เอาขึ้นมาย่างอีกก็ได้นะ พูดถึงว่า เดี๋ยวลินต้องมีย่างอีก เพราะว่า ต้องหากับแกล้มไว้นะ มีแนวแก้อยู่สองกระป๋องมื้อนี้ อร่อย ปลากระบ่อนยุ่มๆ อยู่ ปลาหลายคัก ทั้งกินข้าวทั้งร้องเพลง เขาบอกว่าคนร้องเพลงกินข้าวไปนำร้องเพลงไปนำมันนั่นเลยนะ มันจะได้ผัวเฒ่าเด้อ แซ่บครับ แซ่บพี่น้อง โอ้ย เสียใจบ่อิ่มปลาพี่น้อง นี่ต้องได้ย่าง นี่จะต้องไปเอามาย่างอีก แซ่บแฮง แซ่บ ปลานี่เด้อ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นแหม งึดเจ้าของว่ามักกินปลากระดอกกระเดี้ย สุดยอดมาก รุ่นนี้ต้องย่างสักสามตัวสิผู้เดียว กินเนี่ย เล่นกินได้สามตัว สามตัว